นี่บัดก่อ เอา บังเอิญพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องเอฟซีทั้งหลาย
เปิดกล้องแล้ววะล่ะ
เออ มาพ้อพ่อใหญ่นี่กำลังก่อของพอดี อันเอฟซีท่านหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งอยากเห็นตอนก่อ มื้อนี้มาพอดี ถ่ายเอาตอนเพิ่นก่อ ก่อก็ก่อลายขัดนี่ล่ะเนาะตู้เนาะ
ก่อลายขัดนี่ล่ะ
แต่ว่า อันนี้เพิ่นมาร์กไว้ซะก่อน
มาร์ก
มาร์กกึ่งกลางไว้
นี่มาร์กกึ่งกลางนี่
พี้ทางเทิงพี้
บ่ เออ นี่เนาะ
เออ อันนี้เพิ่นมาร์กกึ่งกลางไว้ คันบ่ซั่น
ตอก นี่ตอกเคิ่งกัน
เออ คันบ่ซั่นตอกมันสิบ่เคิ่งกัน มาร์กไว้แล้วก็ เพิ่นก็สานออกฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เอา เป็นลายขัด
มันบ่คือส่างอื่นซั่นหรอก <laughs> แม่นบ่ คือส่างอื่นเพิ่นเนี่ย ว่าซั่นตัว มันมาร์กไว้ มันย่านมันบ่เท่ากัน เขาสิมาร์กไว้นะ อันนั้น ทางหนึ่งสั้น ทางหนึ่งยาว มันบ่เป็นท่า อันตอกสั้นแล้วต่อ ต่อ ต่อแล้ว อันบ่เท่ากันนะ
นี่ตอกเป็นยาวยาวพุ่น ตอกเป็นป่องยาวสามป่อง เฮ็ดหน่วยบักใหญ่ก็ได้เด้นี่ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดหน่วยใหญ่ปานใด เฮ็ดส่ำเก่าล่ะซั่นเพิ่นว่า
ส่ำเก่าล่ะ
ตัดถิ่มเอาว่าซั่น
ตัดออกเอา
เฮ็ดเพื่อตัดถิ่ม ยาวโพด มันเกินความจำเป็นเนาะ
มันสั้นแล้วมันผิดพลาดตัว เวลาเฮาไปนมพุ่นนะ
เออ
โอ้ย กูบ่ตัดสักไคเสีย บัดเฮาไปนมนี่ค่อยตัด
เออ ตอน
นี่
ตอน
มันพากันตอนมากไว้ล่ะ นี่ ไว้บัดเนี้ย
สานออกข้างละ
ข้างละ 4
ข้างละ
4 เซน
4 เซนบ่
เราก่อไว้ 4 เซนก่อน
เออ ก่อ 4 เซน สานออกข้างละ 4 เซน
เออ รวมแล้วมันเป็น 12 เซน
12 เซน บัดนี้ เออ บัดก่อแล้วเราสิมาซ้อนตอกอีกข้างละเซนอีก สิเป็น 14 รวมแล้วเนาะ
14 แน่ คันว่ามันพอดี มันจักทีหนึ่ง เออ ตาเนี่ย
มันบ่เสมอกัน
ตาผู้เฒ่าเป็นที่ละ
เอาค่อยเฮ็ดไป ถี่ก็จัดเข้า ห่างก็หยับ โอ้ อันห่างก็จัดเข้า ถี่ก็หยับออกตัว
นะ เห็นตาพอกัน
คันถี่จัดเข้า ห่างหยับออกนี่บ่ได้เด้ ห่างตื่ม
มันก็จะตัดครับ คุณพ่อผมทานได้
เออ
เฮ็ดตามความเว้าอะมันบ่ดีเด้ เฮ็ดปากกับเฮ็ดกะให้มันตรงกันตั๊ว คันปากกับเฮ็ดนี่มันบ่ตรงกันแล้วมันบ่เป็นตาเอาเด้
พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อ ตอนก่อ
มันถี่โพด ถี่หลายก็บ่ดี ห่างหลายก็บ่ดี มันบ่งาม นี่ ขยายออกตั๊ว ตามันเฮามันตาบ่เที่ยง ตาผู้เฒ่าเนาะ คือตาผู้หนุ่มเนี่ย ตะกี้นี่ โอ้ย เขียดอีโม่นี่มันอยู่ไส เห็นฟาดไฟไปเห็นตานี่มอง เดี๋ยวนี้ เอ้ย เชิญเพิ่นไปเอาแล้ว บ่เห็นฮอดเขียด
ถ่าอยู่หั่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ บ่เห็นฮอดเขียดเดี๋ยวนี้ ตามันเป็นจั่งนั้น แล้วมันจะได้ตัดแว่นตาใส่บ่เนาะ ใส่แว่นตาขยาย ตาน้อยตาใหญ่ซะตั๊ว 4 เซนบัดน่ะ โอ้ มันเป็น 5 เซนตั๊ว
มันหลงคือเมื่อวานนี่เด้อ สานออกข้างละสี่ ก่อไว้สี่ สานออกข้างละสี่ แล้วก็มา
ข้างละสี่เบิดทุกฝ่าย เสริมตอก เป็นรวมแล้วเป็น 12 เซน เพิ่มตอกซ้อนเป็นฝ่ายละ 14 เซน
เพิ่มตอกซ้อนเข้าไปสิเป็นข้างละ 14 สิเป็นข้างละ 7 7 2 14 เนาะ
เออ
ข้างละ 7 7 2 14 บัดนี้
มักน้อยๆ อันนี้ไงเส้นก็บ่ได้แล้ว ส่วนหน่วยพอดี หน่วยรุ่นกลางเนี่ย อันของน้อย ถ้าว่าตอกข้างมันน้อยกว่านี้ ตอกนี่มันหน่วยใหญ่ นี่ครับ ที่เอาแล้วตอกเขา มันเสมอกันตัว จับไปนำ สานไปนำ จับไปนำทั้งเหลือ
มันจัดบ่เข้าได้ เอาไม้ลิ่มตอกเข้า
เออ ไม้ลิ่มตอก
มันบ่สั่นมันก็จัดบ่เข้าได้ มันแข็งเนาะ
เอาไม้ตอก
ลิ่มตอกเข้า
มันจะเอาเงิน 1,000 เด้เนี่ย สี่หน่วยได้ 1,000 สี่หน่วย
กะว่าสิก่อสี่หน่วยซะก่อนบ่
สี่หน่วยมันจะ 1,000
โอ้ หมาน่าสีบ่
เออ เพราะมันกวนกัน
หมาหลายตัว
เคลื่อนบ่เป่าวิยมเนี่ย โอ้ย เป่ายมนั้น บ่เอา เขาบ่เอา หน่วยนึงสันพอกระเทินเนาะ มันหน่วยน้อยอะ ไปหาอีกคารมแล้วมันให้หน่วยละ 100 โอ้ย เนี่ย หน่วยน้อยๆ เขาก็บอกแล้วเนาะว่า น้อยหลาย เขาเต็มอยู่นั่นของเขา สามารถทางอื่นนะ หน่วยน้อยๆ นะ
ก็อย่าเขา ก็อย่าเขา เอาเว้าเรื่องของเฮาสิ บ่เว้าเรื่องของผู้อื่น พ่อบักจุนเขามากินข้าวแล้วบัดนี้
บ่ โต
โอ้ ขายขี้ยางมามื้อนี้
จังว่า
ขายยาง ขาย เอ้า ขายบ่แม่นขายนัดนะ พ่อบักจุนบ่โดนดอก คันไปขายบ่นัด มันโดน ซุมขายนัดตัวมันโดน ซุมขายขี้ยาง
นั่นตัวนั้นยังก่อนยังบ่มา เก็บแล้วก็
เนี่ยมันตกยางขาย คันลูกก็ไปเฮ็ดข้าวเหมาเด้ เมื่อคืนนี่เฮ็ดข้าวเหมา ให้ลูกซอยกันเลย
ก็หมู่บางนั้นตัว แก่กันตัว
เอา นี่เส้นหนึ่งเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อยู่อะ
เฒ่ามาแล้ว เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง เซาพุ่นเซาพี้
<laughs> เซาพุ่น
เอามาวางไว้แล้วก็ยังซอกบ่เห็นอยู่
อ้าว ซึกซอกซอเนี่ยที่มันซ่อนอยู่นะซอกเนี่ย ซอกซั่น มันคือสั่นเราก็เห็น โอ้ยหา
ซอกบ่ได้ก็ยังบ่เห็นอยู่ติ
วันกูเฮ็ดอยู่นะ ซั่นดอก ความจำมันบ่ดีล่ะ
นะ เอ้า กะตู้เป่านี่เด้ กลับซื้อนำอันรถอันพุ่มพวง รถมาล่นต้นเต้นน่ะนะ เออ
พุ่มพวง
รถพุ่มพวงอันน่ะ เขาสิมาส่งซุมื้อซุมื้อ คันอันสมมุติว่าเพิ่นสิซื้อของตลาด อันของหลายๆ อย่างของใช้ที่กะโทรเอิ้นตู้เป่า ตู้เป่าพาไป แต่ว่าปลาแท้ตู้ยุน ตู้ยุนเอามาส่งตลอดปลานะ
ปลาหยังล่ะ
เออ ตู้ยุนผัวยายหยังเกาะ ยายตุน ยายหยังนะ
รถมันคงมันขับ
วานนี้ก็ปลาดุกมาให้โลครึ่งบ่มื้อวาน
โอ้ บ่ต้องไปหายากกันบ่
เออ
เอามาให้เอง บ่ต้องไปหายาก หาปลา นี่กาก
ปลาดุก
กินบ่
โลครึ่ง 300 ซื้อมื้อวานนี่
บ่ โอ้
ลาวเป็นผัวไผพุ้นเนี่ย
บ้านเฮานี่หวะ
เออ แต่บ้านเฮานี่ล่ะ ฮะ อันเมียลาวหั่นเป็นน้องแม่เปียกหั่นนะ เออ ตุนหั่นล่ะ ชื่อตุนหั่นล่ะ นั่นกะว่าเบิดแล้ว ลาวโทรมาถามดอก ลาวไปหามาจั่งใดบุ ปลาดุกปลาค่อลาวเอามานะ
บนปลา
วานนี่เอาแต่ปลาค่อ
มันปลาสาบ่
ปลาใส่เบ็ด
บ่ โอ้ เขา
เขาหากินเก่ง เขาใส่เบ็ดหมาน
แม่น
กับปลาแดกซื้อนำลาว <laughs> ปลาแดกลาวมาให้ 30,000 แล้วปลาแดก
โอ้ ปูนก็ขาดปลาแดก
เออ เอาซื้อไว้ให้แม่บักบิ๊ก ซื้อไว้ให้น้องหั่น 10,000 ซื้อแล้วก็เอาไปให้แม่ดองเมืองเลยพุ้นอีก 10,000 เจ้าของเอาไปกิน 10,000
เออ
ซื้อฝากบักบูม ฝากอันแม่ละลินเมือเมื่อวานเนี่ย เด็กน้อยเขาเมือบ้าน
เออ
ก็เลยซื้อให้เขา
ซื้อเอาแล้วสบายดี
บ่ได้หาจักเทื่อดอก มีแต่หาเงินซื้อเอาโลด ยังข้างเดียวว่าตู้บัด
สองข้างหั่นแหละ ฮะ ข้างเดียวก่อนฮะ
ยังข้างเดียวตัว
สารเนาะ เออ ข้างเดียว โอ้ ยังข้างเดียว ข้างเดียว
มาหลงหน้าหลงหลังเลย <laughs> โอ้ย
ความจำบ่ดีแล้ว
เออ
เอาละหลงหน้าหลงหลังละ
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเพิ่นก่อก้น ยามก่อก้นกะต่า กะตอกอยู่ปกปกปกสิล่ะ มันบ่เสมอกันนะ หม่องห่างกะตอกเข้า หม่องถี่กะตอกออกซิเด้ อ้าว บัดนี้ยังข้างนั้น 4 เซนบัดนี้
เนี่ย พอดี ไม่ตอกอะ จุดน้ำทุกคน มันก็อยู่ แต่มันยับออกยับเข้า บ่ใช้น้ำอะ
ก็เฮ็ดตามสไตล์เพิ่นละ เพิ่นขอเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะตู้เนาะ เฮ็ดไวบ่ได้คือผู้หนุ่มเขา ค่อยเฮ็ดไป
พี่ มันก็บ่เฮ็ดดอก มันแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดน่ะ บ่เฮ็ดหยังล่ะ แต่ว่าบางคนไวก็บ่จะเอาก็มี ไวงามไว บางคนก็ไวงาม บางคนก็ไวขี้ร้ายนะ <laughs> แม่นบ่
เออ
บางคนก็ไวงาม บางคนก็ไวขี้ร้าย ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เพิ่นว่านะ
สุภาษิต
นี่แหละก็นะ สานออกทุกด้าน แต่ละฝ่าย แต่ละฝ่าย ฝ่ายละ 7 เซน มันเป็น 14 เซน
แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดเนาะ คัน 16 ก็ คันผู้ก่อ 16 ก็
แล้วแต่สิเฮ็ด
ข้างละ 8 คันผู้ก่อ 16 ก็เนาะ
มื้อนั้นนี่เฮ็ดเบิด 18 ก็มี 16 ก็มี 14 ก็มี
แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด
แล้วแต่น้อยแต่ใหญ่
แต่ว่าของเจ้านี่ก่อ 14
14
14 12 เซน ซ้อนตอกข้างละเซนอีก เป็นรวมแล้วเป็น 14 เนาะ ข้างหนึ่ง นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก่อก็ได้ก่อส่ำนี้ล่ะ ต่อไปเพิ่นก็สิซ้อนตอก ซ้อนตอกแล้วก็
ซ้อนตอกแล้วบัดนี้
สานลายอันนั้นใส่บัดนี้ สานลายหยัง โอ้ สาน สานอันนั้น
แม่น
มันบ่แล้วเทื่อ ข้างเนี่ยสานไปอีก แต่แม่นบ่เบิดตอกเทื่อ
2 เซนบ่
เออ สำหรับคลิปนี้ก็วิธีก่อก้นก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็สิแล้วแล้วล่ะ ก่อก้นก็ได้ แต่ว่าคลิปเฮามันสิยาวเกินไป ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน ต่อไปก็คลิปต่อไปก็จะค่อยติดตามลำดับต่อไปว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันใด เอาจนแล้วพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปจนแล้วเด้อ ของเพิ่นน่ะ เพิ่นก่อไว้ อันนี้เพิ่นก่อไว้สองหน่วย อีกหน่วยหนึ่งอยู่นี่
หนึ่ง สอง สาม
สำหรับคลิปนี้ สี่ ห้า ขอจบไว้เพียงแค่นี้
หก เจ็ด แปด เก้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
10 11 12
กดติดตามเด้อ ก็สุดท้าย
หนึ่ง ขอกล่าวคำว่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พอละตัว